ครับผม
ทุกคน
ครับ
วันนี้เรามากินนมกันนี่ อันนี้มันจะแตกต่างรูป มันจะแตกต่างกับรูปกันนี่ อันนี้มันจะเป็นสีบลู อันนี้มันจะเป็นสีฟ้า
ครับแล้วมันต่างกันยังไงรสชาติต่างกันไหมครับ
กับสีขาว แตกต่าง เพราะอันนี้อ่ะมันจะมีฝา อันนี้อ่ะเราต้องฉีกแล้วก็ใส่หลอด แล้วก็ใส่หลอด
ครับ แล้วโมชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
อันนี้
เหรอไหน
เพราะมันมีฝา
อ๋อโมก็เลยซื้อกล่องใหญ่มากินเลยใช่ไหม
ใช่ ทุกคน
อะไรจ๊ะ
มาซื้อกล่องใหญ่มาเทใส่แก้วแต่กล่องนี้กินในกล่องได้เลย
อ๋อเหรอไหนดูซิ อ้าวมันยี่ห้อเดียวกันเหรอเนี่ย
มันจะ ไม่ใช่
มันยี่ห้อเดียวกันอันนี้กับอันนี้ไง
ใช่ รูปเหมือนกันแต่อันนี้มันจะแตกต่าง อันนี้มันจะไม่เหมือน
ครับ
ตอนนี้มันเป็นกล่องสีบลู
โอเค ไหนลองชิมซิแล้วรีวิวหน่อยว่าได้กี่คะแนนไอ้นมกล่องนี้เนี่ย ไหนอะอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่เองเหรอคะ
โอ้หวัดดี
มีหนวดเหรอ <laughs> โอ้หวัดดี
เฮ้ย เหมือนลุงอ่ะ
เหมือนลุงเลยลุงมีหนวดขาวอ่ะ
โอ้ยนั่นคือลุงเอียง ฉันคือลุงที่ไม่เข้าใจอะไรเลย
<laughs> จะเป็นลุงคนแก่เหรอ
เฮ้ย
เลยเหรอ
เฮ้ย
คลิปนี้จบยังอะครับ
จบแล
อ๋อเหร้อรีวิวเสร็จแล้วเหรอ
ว ใช่
อ่ะ ฝากช่องหน่อยดิถ้ารีวิวเสร็จแล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องโมบี5เป็นกำลังใจ ให้คลิป ทุกคนอย่าลืมให้กินนมอะไรแปลกๆอย่าลืมทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าอยากให้กินนมแปลกๆอะไร
อ๋อ <laughs> จะกินนมแปลกๆอีกเหรอต้องให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วย สุดๆไปเลยนะโมเนี่ย กิ้งกิ้งกิ้ง
กิ้ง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 